ก็ขอสวัสดีทุกคนกันด้วยเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกมของทัพไทยกันเนาะซึ่งครั้งนี้ทัพไทยจะพาทุกคนมาเล่นเกม Roblox กันเนาะซึ่งก็จะเป็นแมปที่มีชื่อว่า Epic Minigames กันเนาะซึ่งอ่ะมาดูด่านแรกกันเลยว่าจะไปเจออะไรเป็นด่านเกี่ยวกับ คนจะโยนบอลริงไปเนาะ แล้วก็เราก็ต้องหลบแล้วคือฉันแหลกด้วย แหลกอะไรวะ อย่าแหลกดิคอมแม่ง คอมทัพไทยมันก็ไม่ได้กากนะ เป็นที่เน็ตแน่เลย โอเคทุกคนลูกบอลลิง มาแล้ว โอเค มาแบบตรงๆเลยเนาะ บอลลิงแบบนี้มันมีการแบบแหกโค้ง แหกกฎวิทยาศาสตร์ด้วยนะก็คือแบบวิถีโค้งแปลกๆอ่ะ โอเคต่อไปก็อยู่กับน้องเอเลี่ยนแต่ว่าน้องเอเลี่ยนไปแล้ว ไม่ใช่สิน้องเขาไม่ได้แต่งตัวเป็นเอเลี่ยนเขาแต่งตัวเป็นไพ่อูโน่ โอเค ต่อไปก็รอดเนาะ ก็คือต่อไป น้องไม่ได้มาเล่นด้วยแต่ว่าคือแบบเผื่อจะมาอัดเกมนี้แล้วคือแบบเข้าเกมนี้ไปแล้วก็เอาเจอน้องพอดีเลยก็เลยอัดดีกว่า ทักทายน้องหน่อย อุ้ยด่านต่อไปเป็นด่านคริสตัลเคลียร์กันเนาะซึ่งไอ้ map นี้ก็คือเราจะต้องเก็บคริสตัลที่มันจะปรากฏอยู่ตาม map ซึ่งเราก็ต้องเก็บให้มันทันเวลา แล้วก็มันก็จะมีคนอื่นแย่งเราด้วย เราก็ต้องแบบตาไวแล้วก็ไวนิดนึงเฮ้ย ตกใจอะไรวะอยู่ดีแม่งยืนตรงรถธงชาตินึกว่าขยับไปไหนไม่ได้ แล้วพอจะยืนบนนี้นะคอยสังเกตการ เอ้า โอ้โหแม่งปรากฏตรงไอ้หน้าไอ้ผู้หญิงนั้นพอดีเลย ว้ายฉันเห็นค่ะฉันเห็นแต่เธอไม่เห็นโทษที <laughs> แม่ง <laughs> เดี๋ยวเราดูน้องกันดีกว่านะว่าน้องเนี่ยสามารถที่จะเก็บคริสตัลได้หรือไม่ ซึ่งน้องก็ไม่ไปไหนเฉยๆน้องที่แบงก์อ่ะมันมีอยู่อันนึงน้องคงเดินไปไม่ทันแล้วมั้ง ทุกคนตอนนี้ก็ได้เวลาเริ่มเกมต่อไปกันแล้วนะจะบอกว่าตอนนี้ทัพไทยก็ได้100 sub แล้ว เย้ดีใจมากเลย100 sub นี่สำหรับทัพไทยก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะเพราะทัพไทยทำไปประมาณเกือบ2 เดือนแล้วเนาะก็ได้ประมาณ100 sub ก็มันก็เข้าใจแหละมันเป็นสมการของ YouTube มาที่แบบว่าผู้ติดตามยิ่งเพิ่ม การเจริญเติบโตมันก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้น ทัพไทยก็กะว่าจะหาแมปใหม่ๆเล่นดูบ้างอะไม่อยากเล่นแมปเดิมๆละ คือก็อยากเป็นเหมือนกับ คนอื่นๆที่เขาไม่ได้เล่นแบบเดียวกันอย่างเช่นแบบพวก Thanks for watching กาชาอะไรนี้ที่เขาจะเล่นแบบที่มันแบบมาแรงมันก็เลยทำให้แบบ ช่องแบบ เราต้องแบบรู้จักแบบหาโอกาสนะบางทีอะ แล้วนี่คือถ้าไฟแหลกนี่ถ้าไฟจะรอดไหมเนี่ยฮะ ตายไปแล้วหนึ่งคน แล้วคือถ้าไฟแหลกอันนี้เนี่ยก็ไปว่าตะไฟตายแน่ๆเลยอ่ะแม่งแหลกชิบหายเลย อย่าแหลกสิวะ มันเป็นที่เซิร์ฟหรือเปล่าวะ อุ๊ย มาเร็ว ตายไปสองอินโดตายไปแล้วค่ะ ไม่ทัน มัวแต่เสร่อเดินอยู่ เฮ้ยมันแหลกอะทุกคนไป ปรับภาพไปต่ำสุดดีกว่ามันแหลกมากเลย มันเป็นที่เซิร์ฟแน่เลยปกติแม่งฉันก็ไม่แหลกนะปกติคอมฉันก็ดีอยู่ เอ๊ะหรือว่าเขาอัปเดตแบบใหม่ว่ามันก็เลยแหลก บอลเลต อันนี้จะเป็นด่านหลบลูกอุ๊ยอะไรอ่ะ โอ้โหแมงมุมตกใจ อุ้ยเจ๋งนะเนี่ย ไหนเขาไปดูแมงมุมหน่อย ตกใจหมดนึกว่าอะไรวะกระดุกกระดุกกระดุกโอ้โหแม่งสะดุ้งหมดเลย แมงมุมตัวใหญ่อยู่นะ โอเค ไหนโอเคแล้วไงมาแล้ว ส่วนใหญ่ถ้าไปเห็นนะว่ายูทูบเบอร์ไทยส่วนใหญ่นี่คือจะไม่เล่นอะไรเลยนอกจากแบบแนวอนิเมะสอนฟาร์มอะไรเงี้ย คือถ้าไฟไม่ชอบว่ะ ถ้าไฟไม่ดูอนิเมะว่ะบางคนเขาก็บอกว่าเขาไม่ดูที่เขาทำ YouTube เนี่ยเป็นแบบอนิเมะเขาก็ไม่ดูนะ แต่คือแบบส่วนใหญ่คือที่ไฟไม่เล่นแบบนี้คือสาเหตุหลักก็คือขี้เกียจฟาร์มนั่นแหละ คือ มันดูแบบ มันดูไร้ค่าไงก็ไม่รู้สำหรับไฟอ่ะคือแบบการฟาร์มก็คือแบบ มันน่าเบื่อว่ะเราไปเล่นเกมอื่นที่มันแบบโหดเจริญวัยหน่อยไม่ได้หรอถ้าไฟชอบเกมที่มันแบบคนกากที่จะแบบสามารถสู้กับคนโหดได้เลยไม่อยากได้แบบ พวกที่มันแบบเก็บกดว่าแบบฉันกากมาตลอดฉันต้องไปเล่นแบบแนวฟาร์มเพื่อให้ฉันเทพ เฮ้ยถ้าไฟเราคนเดียว ไอ้นี่คนนี้ มันจะมีเครื่องอะไรวะเป็นเครื่องที่แบบ มันเอาไว้ตีหน้าชาวบ้านก็แม่งถือว่าเกรียนมากเลยเนาะ ถ้าไฟเล่นจนเลเวล32นะ เล่นมานานมากเลยอุ้ยแต่ต่อไปบอลลูนแพลตันไอ้ด่านนี้ก็คือให้เราเนี่ยยิงลูกโป่งที่เขาแบบขึ้นสีให้ ซึ่งทัพไฟเป็นคนที่มือช้าอยู่แล้ว ยิงไม่น่าทันอ่ะ โอเคมา สมไม่กูอยู่คนโหดๆด้วยเนาะ แม่งกูจะสู้ได้ไหมล่ะ และแม่งก็แหลกเลยนะ ไวจัด สีแบบเมื่อกี้เกือบจะไปยิงอีกสีงั้นนะ ว้ายยิงว่าว <laughs> ฉันยิงว่าว โอเค อยู่ใกล้มือพอดีเลย คราวนี้ก็ออกลูกที่อยู่ไกลมือกูสุด เจริญพรและอีเวน Temple เป็นวัด ฝรั่งนี่คือมันเป็นแบบนี้เหรอ ดูแบบโบราณเนาะ ดูพยายามทำให้ไฮโซของไทยแต่จริงๆแล้วไม่อะไทยไฮโซกว่า แหลกแบบนี้นี่คือจะเล่นยังไงวะเนี่ย อันนี้อะไรวะ อ๋อ พยายามอย่าวิ่งไปไกลมาก แล้วคือตะไฟแหลกมากเลยอะเนี่ย โอ้โห แม่งโคตรกระโปง เฮ้ย โอ้โห แม่งมันดักทั้งหน้าทั้งหลังอภัยเลยเมื่อกี้ โอเค ตรงนี้เป็นแค่หินเฉยๆ แค่กระโดดไปก็ชิวๆแล้วไอ้ตรงนี้ มันแหลกว่ะ เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย กดตรงนี้ไว้ กดตรงนี้ไว้ อันนี้เป็น Blow Driver Battle ก็คือแบบเป่าลม dry เนี่ยไป ไปใส่คนอื่น โอ้ย อัดมาก็จนถึงจะ10 นาทีแล้ว เดี๋ยวต้องเอาไปตัดนู่นตัดนี่อีก แล้วก็ใส่เอฟเฟกต์ เล่นอีกสัก หรือว่านี่จะเป็นเกมสุดท้ายแล้ว แม่งมันใช้ไอเทมเกมคนอื่นว่ะ เดี๋ยวไฟจะเป่าเป็นคนแรกเลย มึงไปไกลๆเลย ทำร้ายคนอื่นเขา ระวังเป่าแล้วโดนเองนะ ไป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 พวกเธอไปทั้งสองคนเลย สมหน้าไอ้คนนั้นไปแล้ว ไม่ กูนี่แหละที่ตาย คือคนอื่นเนี่ย เวลาถ้าไฟเป่าคนอื่นแต่คือคนอื่นนี่คือไปเว้ยไม่ไกล แต่ว่ากูนี่แหละบิวไปไกลมากเลยอะสงสัยมันจะอวยฝรั่ง อุ้ย นี่แมงมุม ไฟว่าแล้วทำไมคนถึงไม่กล้าเดินมา มันกูแมงมุมนี่เอง ปอดชิบหาย จะบอกว่าเกมเมื่อกี้ถ้าไฟขอตัดนะพอดีแบบโอ้โหแม่งคือแบบมันแหลกสุดๆเลยแล้วคือถ้าไฟรับไม่ได้มากคือแบบเอฟเฟกต์ระเบิดนี่คือแบบโอ้โห อุ้ยแมงมุม ทำไมคนเขาไม่กล้าเดินมาตรงนี้วะกลัวแมงมุมเหรอ เฮ้ย แล้วใครไม่ค่อยชอบคนขี้ขลาดว่ะ อันนี้เป็นด่านวาดรูป อ้าวอุ๊ยสิงโต สิงโตลอยมาเลย โอเค มาด่านนี้ไม่เป็นไรถ้าไปง่ายอยู่ ลากเส้นให้มันตรงกัน โอเค ต้องใช้สมาธิ ดูซิว่าเราจะได้เท่าไหร่ 95.5 อุ้ยคนหนึ่งโอ้โห 95.8 ไม่ต่างกันหรอก มันคงร้อนแล้วมั้งที่มันมีคนทำสกอร์ที่เท่ามัน <laughs> ก็เป็นไงบ้างทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้เนาะใครชื่นชอบก็ช่วยฝากกดไลค์กับกดติดตามให้จะไปกันเนาะสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แหละไปละบ๊ายบาย